สัจจะบารมี จริงกาย จริงวาจา จริงใจ สัจจะบารมี เป็นหนึ่งในบารมีสิบที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีงามและสมบูรณ์แบบ สัจจะหมายถึง ความจริง ความซื่อสัตย์ และความตั้งมั่นในความจริงใจต่อการกระทำ คำพูด และจิตใจ โดยไม่เบี่ยงเบนหรือหลอกลวงตนเองและผู้อื่น หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้สอนเกี่ยวกับสัจจะบารมี หนึ่ง การรักษาความสัตย์ คือ การพูดความจริงและทำตามที่พูด การมีความซื่อสัตย์ในทุกการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สอง ความตั้งมั่น คือการมีจิตใจมั่นคงต่อเป้าหมายหรือปณิธานที่ได้ตั้งไว้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความยากลำบาก สาม การไม่หลอกลวง การไม่ใช้คำพูดหรือการกระทำเพื่อหลอกลวงผู้อื่น แม้กระทั่งตนเองเพื่อประโยชน์หรือความสะดวกสบายส่วนตัว อานิสงส์ของการรักษาสัจจะบารมี หนึ่ง มีความน่าเชื่อถือ ผู้ที่รักษาสัจจะจะได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น เนื่องจากผู้อื่นรู้ว่าคำพูดและการกระทำของเขาน่าเชื่อถือ สอง ความสงบสุขในใจ เมื่อเรารักษาความสัตย์ เราจะไม่มีความกังวลหรือความเครียดที่เกิดจากการหลอกลวงหรือความไม่จริงใจ จิตใจจะสงบสุขและเป็นสุข สาม การเจริญก้าวหน้าในชีวิต ความซื่อสัตย์และความตั้งมั่นในความจริงใจจะมาเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและประสบความสำเร็จในชีวิต สี่ การสร้างบุญกุศล การรักษาสัจจะเป็นการสร้างบารมีที่เป็นกุศล ส่งผลให้เราสามารถสร้างบุญและสะสมบารมีเพื่อตนเองและผู้อื่น ห้า การเกิดความเมตตาและกรุณา การที่เรามีความซื่อสัตย์และตั้งมั่นในความจริงใจ จะทำให้เรามีความเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่นมากขึ้น การรักษาสัจจะบารมีจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างความดีและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้